อืม อืม สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ได้หอยแครงจากหอยแครงยักษ์ใหญ่พู้นน่ะ เบิ่งฝ่ามือ เบิ่งใส่กันกับ เหรียญสิบพี่น้องป๊าดโตใหญ่เติบ มื้อนี้มีร้านทะเลมาเปิดอยู่แถวแถวบ้านเฮาก็เลยต้องจัดเลยอัน เทศกาลนี่เดี๋ยวแกะให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้แง้มไว้แน่แล้วล่ะ อือหือ ความแบบ จุดๆเลย นี่ จุ่มน้ำจิ้ม อืม อืม กรึบแห้ง นัวมาก อืม อืม โดนๆเทื่อจะได้กินหอยแบบ ใส่นี่ อืม กระเทียม ตัวน้อยตัวใหญ่คะกันนะพี่น้อง อันนี้ก็ไม่ใหญ่มาก อืม อืม อร่อย แซ่บ สดสดนัวนัว อืม ซื้อมาโลหนึ่งพี่น้อง ได้สิบกว่าตัวสิบสามตัว โลละสองร้อยสี่สิบบาท อืม อืม